หายไฮสวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาเล่น Biron นี่พ่อหนุ่มหัวเหลืองของเรานะคะ นางเท่มาก แขนใหญ่ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเออร์รอลเลย แต่ว่าเหมือนจะไม่ใช่เออร์รอลนะใช่ไหม ฉันเองก็ไม่มั่นใจว่ามันคือตัวไหนใน อาร์ โอ วี นะ เพราะงั้นเดี๋ยวมาลองเล่นดูกันดีกว่า มาค่ะ ก็วันนี้นะคะเล่นกับมินิลีลีนะคะ มินิลีลีเล่นเป็นอ่าชื่ออะไรนะ Princess Frozen หรืออะไรสักอย่าง Princess Frost mage เลนกลางนะคะ ส่วนดิฉันเนี่ยเล่นตัวนี้เพราะว่าฉันชอบมาก คือ ตั้งแต่ไปลองมันเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่าย แล้วก็แบบ damage มันแรงอะ นี่เจอกับมูซาชิทีมตรงข้ามนะ เขาน่าจะรู้อยู่ว่าเขาน่าจะสู้ฉันไม่ได้ เพราะว่ามันจะโดน damage อย่างนี้ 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 แล้วคุณพี่คือตีแต่คีเราไม่ตีฉันสวนเลยอะไปไหนล่ะ นี่นะคะ เขา น่าจะเล่นเป็นอะคือเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นนะแล้วเขาเข้ามาสู้กับแปมแบบต้นเกมนะ แปมหวดเขาตายได้เลยนะ แล้วแบบคือแปมเนี่ยชอบ Biron ตรงที่ว่ามัน sustain ดีมากเลย คือมันยืนเลน มันยื้อยื้อได้นานนะคะ นี่นะคะ เรามินิลีลีมาแล้วซอฟกี อืมแล้วซอฟกีมันมาก แล้วซอฟกีใครมาช่วยน่ะ โอเมก้ามันมาเฉยเลย อุ๊ย เมื่อกี้ถ้ามูซาชิเข้ามาใกล้อีกนิดนึง ฉันจะ execute เลย อ้าว support ก็มา มันรุมมาตุ้มอะไรกันอยู่เลนเลนล่างคะ อืม ต้นเกม damage ฉันแรงนะคะ แล้วซอฟแช่สวยมาก แล้วซอฟเอา first blood ฉันไป <laughs> แก แล้วเดี๋ยวก่อนคือ มายืนแช่เลนอะไรข้างล่างกันเนี่ย กับกับเลนกลางไป มีคนยืนเยอะเนี่ยรู้สึกว่า creep ดิฉันนะคะ นั่นน่ะนั่นน่ะอีซอฟตีเลยเห็นนะ เห็นนะ ตีไม่หยุด ตีไม่หยุด เออ เอาหมด เออ เงินหายหมดเลย แล้วก็ตานี้เนี่ย แปมรู้สึกว่าทีมเราน่าจะเล่น ไม่ยาก เพราะว่าทีมตรงข้ามไม่มี carry สังเกตปะ <laughs> คือ offlane เป็นมูซาชิป่าเป็นมู่หลาน แล้วเลนบนนะคะ เป็นอีตัวโอเมก้าชื่ออะไรหลิวเฉินหรืออะไรสักอย่าง แก่กุ้ย ซึ่งกุ้ยก็คืออีแกร็กใน อาร์ โอ วี ตอนแปมเห็นทีมแปมก็แบบ เอออะไรน่ะ แต่ก็ไม่แน่นะ คือกุ้ยเขาอาจจะเล่นเก่งก็ได้ไง อารมณ์คล้ายๆแบบคนที่ชอบเล่นเทรชใน แอล โอ แอล อะแล้วเอามาเล่น เอ ดี ซี อะ แต่คือกุ้ยมันไม่น่าจะมี passive ที่แบบว่าเป็น เอ ดี ซี ป่ะ
Sorry.
โหพูดถึงอีกุ้ยก็ฆ่าป่าฉันไปแล้วเรียบร้อย เข้าไปทำอะไรกันในป้อมนะเลดี้ซันรอดไหมเนี่ย มีไมเลดี้มาแจมนะคะ อีมูซาชิเลิกค่ะ เลิกดัน อ้าว เพิ่งจะบอกว่ากุ้ยไม่มี damage เองเอาไปแล้วสอง kill งงมาก แปมเนี่ยต้องระวังตัวนะ มูซาชิคนเนี้ยเขาออกแนวแบบว่า เขาไม่ยอม fight อะแต่เขาเน้นดันป้อมอะคนแบบเนี้ยน่ากลัว เพราะว่า นี่ฉันเห็นนะว่าหลอดอยู่ในนี้ค่ะ
Ultimate not ready yet.
นึกว่าหายไปไหน เนี่ย คือยืนสู้กับมูซาชิได้สบายเลยตัวเนี้ย damage มันจัดกว่า แล้ว ulti มีโล่ด้วยไง แบบนี้ชอบมากเลยเวลาแบบว่าตีแล้วเป็นไฟฟ้ามันตีแล้วมันหวดสะใจแบบ เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยตานี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่ามูซาชิไม่ยอม fight ด้วยเลยอะฉันจะไปเอาคิวเอาฉันไปเอาคิวมาจากไหนอะมูซาชิไม่ไม่เอาเลนกลางได้ไหมไมเลดี้เนี่ยไมเลดี้นี่ถ้าแปมเข้าถึงตัวมันตายแน่นอน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
Copy that.
<sighs> เซ็งจังเลย บวกตั้งนานไม่ใช้ blink พอฉันมาละ blink ทีเดียว นี่หนูนะคะ
Tower shields have been shattered.
อีมูซาชินะอืมถือโอกาสฉันไม่อยู่แยกดัน ไม่ให้ขี่เข้าค่ะ ห่วงค่ะโอ้ยแล้วมูซาชิ teleport อะมูซาชิ teleport ไปไหน มูซาชิหายไปแล้ว ไปเลนบนเปล่าวะ ไปกลาง teleport ไปดันกลาง โอ้โห ไม่ยอมบวกกับฉันนะ แล้วก็แบบแยกดันกลาง แตกแล้วน่ะ ซอฟลีก็คือบวกตรงนั้นเพลินเลยแต่ป้อม <laughs> ป้อมหล่อนไม่อยู่แล้ว <laughs> ป้อมหล่อนกำลังจะไป <laughs> เรียบร้อย <laughs> ป้อมแตก คือมูซาชิเขาไม่ยอมบวกกับฉันเลยอะแล้วฉันจะไปเอาคิวมาจากไหนอะคนต้องใช้เงินเนี่ยนั่นเลยต้องมาฟาร์มเอาจากป่าแทนเนี่ย เซ็งจัง
Enemy missing. Watch out for ganks.
ตอนนี้คิวเสมออยู่นะคะหกหกเหมือนจะมีประเด็นแล้วเข้ามาเอาอะไร อืม ulti damage แรงมาก และฉันจะต้องไม่ตายค่ะ เพราะฉันดูดเลือดได้แล้วฉัน ขอบคุณค่ะหยาง <laughs>
Spectacular!
เออ ทีมเราได้ double kill ไปสองคน คือพอมันมันไม่มี carry ทีมตรงข้ามมันไม่มีคนต่อ damage อะไมเลดี้เขาต่อระยะไกลแต่ว่า damage เขาก็มันเป็นตัวตัว มันไม่ได้แบบว่าเป็น damage แบบจัดเวลา teamfight ขนาดนั้นคิดว่าป้อมนี้น่าจะแตกแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปดันบนแทนมั้งเนี่ย แตก โอเค
Team has destroyed a turret.
งั้นเราสลับเลนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ Lady Sun ไปข้างล่างแทน คิดว่าเขาเห็นฉันขึ้นมาบนเขาน่าจะรู้นะ คือเท่าที่สังเกตเนี่ยมีเวลาเราเจอคนที่เล่นเป็นเนี่ยเราจะรู้เลย เพราะว่าแบบพอทีมไหนป้อมแตกหรือทีมไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาสลับเลนทันทีอะแบบรู้อะ เออ อุ้ยแล้วเมื่อกี้อะไรเว็บ
Your turret
ๆอีฮุก skin กุ้ยก็คือสวยอะแต่น่ากลัวนะ เนี่ย Lady Sun ไปกันล่างแล้วเพราะงั้นเราจะไปบน คือตอนนี้มาแค่สองคนนะคะ อีกสามคนที่เหลือเป็นคนนอกตี้นะคะ นี่นะคะ อีหุ่นกระป๋อง เวลาฉันเล่นตัวบางๆฉันเกลียดแกมาก ขอทุบหน่อย
Enemy. Clear the minions in the middle lane.
แล้ว คืออะไรอ่ะ คือตอนอยู่เลนล่างไฟไม่อยู่ข้างล่างไง พอฉันวิ่งขึ้นมาข้างบนกะจะไฟ คือไฟมันไปข้างล่างแทน ฮะ
Your team has destroyed a turret.
ใจคอพี่จะไม่ให้หนูได้แบบว่า ได้คอนเทนต์เลยเหรอคะ ถ้าพี่ไม่ให้คอนเทนต์หนู หนูก็ตีป้อมก็แล้วกันนะ อ่า ตรงกลาง ตรงกลางมีประเด็นแหน แต่ป้อมมันก็ไอ้นี่ อ้าว เขามาไล่ที่แหละ ถ้างั้นเราไปกลางกันแล้วกัน ขอคอนเทนต์หน่อยค่ะ อ้าว ใครบลิงก์มา เห็นเว็บเว็บ ก็มีตรงนี้อีก อยากได้คอนเทนต์นะ และอีมูซาชิค่ะ ดู คือพอฉันมาบนอีมูซาชิ อุ้ย เราวิ่งติดหินอีกแล้วกู มูซาชิมันก็ดันล่าง เกลียด เกลียดมากคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นขอคิวเพื่อนแกละกันนะ อ้าว เออ นึกว่าจะวื้อซะแล้ว นี่ My Lady นะคะ เนี่ย คือตัวนี้เนี่ยแปมชอบอันติมันมากเลยดูโล่ดิ คือมันเล่นง่ายอ่ะ เพราะว่าแบบ หยุดดันป้อมฉัน โอ้โห ไปหมดเลยสองป้อม แล้วเดี๋ยวมันก็จะพุ่งข้ามคืนนะดู เดี๋ยวดูนะ มันไม่สู้หรอก เห็นปะ มันวิ่งอย่างเดียวเลย อีนี่มันวิ่งอย่างเดียว น่าจะไปเจอเพื่อนเราอยู่ดี เพื่อนเราจะฆ่าได้ไหมนะ
Not ready.
ฉันตามไม่ได้ ฉันต้องกันคีฟก่อน คือแบบตานี้เป็นอะไรอะไฟหนีฉันตลอดเลย
Unstoppable.
ฉันวิ่งไปไหนคือเขาหนีหมดอะ แล้วฉันจะเอาคอนเทนต์มาจากไหน
An ally has been slain.
โอ้ ตอนจะรวมเอาไฟก็วิ่งหนีกันอีก ตรงกลางอะ
Ally has been slain.
ไม่เอาคอนเทนต์ก็ได้ค่ะ แยกดัน เนี่ย แล้วมูซาชินะ คือพอไม่มีฉันเนี่ยเก่งเชีย double kill แต่คือไม่สู้กับฉันไง หมดทีมทำไงดี ดูจากเวลาเกิดแล้วนะคะ เพื่อนน่าจะกันทันบ้านน่าจะไม่แตกเพราะงั้นแบมขออนุญาตใช้จังหวะนี้ดัน ดันดีกว่าจะได้คุ้ม
We can turn this around.
ๆคือยังไงบ้านเราก็ไม่แตกอะแต่ป้อมมันต้องแตกค่ะ และอีไมเลดี้ถ้ามันอยู่คนเดียวนะคะ มันจะต้องโดนอย่างนี้ฟาดทีเดียวครึ่งหลอดยังไง
Active skill and gain thirty-five percent
คือแบบ เป็นตัวที่เล่นแล้วสะใจมากเวลาล้วง carry กับล้วง mage อะ <laughs> โดยเฉพาะแบบพวก mage carry ที่ไม่มีท่าหนีนะโอ้ยโคตรมันเลยอะแค่ฉันกด ulti เลือดก็หายไปเยอะแล้ว ทีนู้นตายไปสอง เขาน่าจะมากันเลนนี้นะ แต่เดี๋ยวเขาไปทักทาย ตีป้อมทักทายค่ะ ถ้าไม่กลับมาป้อมคุณก็จะแตกนะ แล้วคีเป็นไรไม่เดินเข้าให้อ่ะแกอีกแล้ว อ่ะมาแล้ว อุ๊ย ซอฟลีนะคะ แช่สวยมาก อ้าว รู้เลยว่าเมื่อกี้หันหน้าไปทาง Princess Frost แต่แต่ skill มันมาเข้าตัวฉันไง กด skill แบบไม่เล็งแน่นอน และก็นี่ teleport หนีนะคะ แล้วก็กุ้ยจริงๆกุ้ยไม่ค่อยกลัว กุ้ยเงินน่าจะน้อย เงินฉันเยอะกว่าแน่นอนฉันบวกได้ โอ้ มูหลานคะอย่าดัน อย่าดันหยุด โอ๊ย โดนลุมอ่ะ อ่ะซอฟกีเออ แช่แข็งสวยมาก และอีหุ่นกระป๋องดันบนแก ป่าเราเอาไอ้นี่อยู่นะ สู้ไม่ได้ก็เน้นแยกดันอะทีมตรงข้ามอะ
Watch out for the Shadow Vanguard.
เมื่อไหร่ฉันจะเกิดคะเร็ว ตายแล้ว
Ultimate not ready yet.
เล่นมาตั้งตั้งนานคือเพิ่งจะได้คิวแค่สี่คิว
Clear the minions in the farm lane.
ซึ่งอีคิวสี่คิวนี่ลาดไปแล้วสองเนี่ยเราก็ไปไฟข้างบนอีกแล้ว แต่คือฉันไปไม่ได้ไงเพราะเมื่อกี้เห็นมูซาชิดันล่างอยู่ นี่คิดว่ามูซาชิน่าจะไปกลาง เพราะว่าเมื่อกี้เขาหายเข้าไปในป่าฝั่งเขา เวลาเล่นคือเวลาเล่นพวกนี้เนี่ยแปมจะดู minimap ตลอดเลยนะ บางทีเห็นพูดพูดเนี่ยคือแปมแบบดู minimap สังเกตเอาอะเออแล้วก็ตรงกลาง team fight นะคะ เราอยากไปสารแนด้วยไหม ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอบวกหน่อยกุ้ยก็เอาค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ มีคนโดนแข่งขออนุญาต ulti อ่าไดโล แล้วไปไหนแกดูดฉันไม่ได้นะ จับไม่โดนนะ แล้วก็อุ้ยฉันจะต้องไม่ตายค่ะ ulti มาเออ อีนี่มันต้องตายค่ะ อ่าหนึ่งตัว ใครจะเป็นรายต่อไป ฉันว่าฉันได้แน่นอน อืม จริงๆเมื่อกี้เนี่ยต่อให้ซอฟลีไม่มาเนี่ย ก็คิดว่ายังไงก็น่าจะฆ่ามูหลันได้ เพื่อนเราดันป้อมกลางนะ คะ
Your team has destroyed a turret.
อ่ามูเนี่ยเฮ้อเป็นอะไร หลบตลอดเลยอ่ะ เบื่อจัง
Skill not ready.
เหมือนเราจะดัน ดันไม่ขึ้นนะคีปหมดอ่ะ ดันเลนบนให้แตกแล้วกันนะ ให้มังกรเข้าแล้วก็ทุบทีเดียวน่าแตก
Your team has destroyed a turret.
มูซาชิเหมือนจะพยายามดันล่างนะเห็นแวบๆ แต่ระหว่างนี้ดันล่างเนี่ย ตรงนี้มีไฟอยู่เพราะงั้นฉัน อุ๊ย ไม่น่าเข้าตรงนี้เลย ฉันจะตายไหมเนี่ยแก โอ๊ย อย่า หยุด โอ๊ย อันตียังไม่มา <laughs> และอีซอฟมาแช่อะไรตอนฉันตายแล้ว <laughs> ตามฉันมาเลยนะคะ เรียบร้อย ทริป triple kill จากกุ้ย โอ้โห กุ้ยทีมตรงข้ามเขาแรงจังวะ นางออกเวทเหรอ คือตัวมันเป็น ตัวมันเป็น damage เวทใช่ไหม มีหน้า อ้าว แล้วเพื่อนออกไปทำอะไรคนเดียว
Enemy rampage.
หืม
Oops.
damage เวทมันแรง
Don't worry about it.
ขนาดนั้นเลยเหรอ บ้านเราแตกไปเนี่ย ไม่น่าแตกนะ มีแค่อย่างเกิด แค่อย่างกับเลดี้ซันน่า น่าจะพอถ่วงเวลาไว้ให้
Under attack.
คือถ้าเขาตายเนี่ยบ้านเราน่าจะแตก แต่ถ้าเขาไม่ตาย เนี่ย ถ่วงเวลาไว้ก่อน
Your turret has been destroyed.
อืม เพื่อนเราเกิดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ซอไปกันแล้วกัน ฉันขอกันบนก่อน จริงๆเป็นควรจะไปกลางนะเมื่อกี้ แต่เห็นซอมาแล้ว และอีมูซาชิค่ะ ได้เวลาไฟแล้วป่ะ ได้เวลาแล้วป่ะ
Our crystal is under attack.
เนี่ย ขนาดมีเพื่อนมาช่วยมัน มันยังไม่ไฟกับฉันเลยอะ และนี่นะคะ อยู่คนเดียวนะคะ แรงหรอ ได้ข่าวว่าแรงหรอ ดูดทำไมดูดไม่ได้นะจ๊ะ เนี่ย
Down.
ก็แค่นี้แหละ ให้ฉันได้ฟาดบ้างอะไรบ้าง มูซาชิหายไปอีกแล้ว ไปอยู่ข้างบน โอเมก้าตามขึ้นไปตรงกลาง ซอฟลีโดนขนาบแล้ว แต่น่าจะไม่ตายหรอก ฝีมือระดับเล่นขนาดนี้แล้ว เนี่ยไว้ใจเพื่อนปะ ไฮ
Slain.
ไฮหนึ่ง ไฮสองไหม ได้ข่าวว่าดันเก่งเหรอ โอเมก้า อืม
An enemy has been slain.
ทีมเขาหายไปไหนอ่ะ ทำไมเหลือไมเลดี้คนเดียว แยกดันอยู่เหรอ อ๋อ มีคนโดนดูดโดนดึงนะคะ แล้วก็คีปเลนล่างดัน
Slain.
แต่คิดว่าเราน่าจะจบบ้านได้ คือถ้าเขาไม่มากันเนี่ยยังไงกุ้ยกุ้ยก็กันคนเดียวไม่ไหวเนี่ย ดูดิฉันทุบทีก็จะแตกแล้วมั้งเนี่ย เออ
Has been slain.
อ้าว คีปหมดด้วย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีอันตีนะคะ ยืนแทงเลย แล้วก็ยืนทุบสวยๆ เนี่ยไม่ต้องแคร์ <laughs> ยืนทุบไป <laughs> ก็จบแล้วนะคะ กับการเล่น Biron นี่สนุกมาก เป็นตัวที่เล่นแล้วสนุกมาก จริงๆมันจะสนุกกว่านี้ ถ้าอีโมซาชิมันยอมสู้กับฉันนะ แล้วก็เออ เป็นตัวที่ฉันชอบมากๆเลย นี่นะคะ เอ็ม วี พี ให้ชอบลีนะ อ่ะ Princess Frost skin นางสวยให้นางได้ไป อ่ะ เต้นใหญ่ เต้นใหญ่ เลิศ ก็หลังจากนี้นะคะ จริงๆเนี่ย แปมมีคลิปที่แปมอัดไว้ตั้งแต่สมัยแปมเล่นใหม่ๆเลยอะ แต่ยังไม่ได้เอามาตัดต่อเลย ก็ตัวถัดๆไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าแปมเล่นแรกๆอะเนาะ ก็ เผื่อใครงงว่าทำไมมันดูแบบ เอ๊ะ เหมือนย้อนกลับไปสมัย ไอ ดี เพิ่งเริ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องงงนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย